ยังต้องป้องกันตัวเองอย่างดีนะคะ สวมหน้ากากอนามัยไว้ก่อนค่ะ กับการออกอีเวนต์แรกๆของคู่รักพุฒจุ๋ย จะบอกว่าเป็นการออกงานคู่คงไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้คุณจุ๋ยกำลังตั้งท้องนะคะ อายุครรภ์ห้าเดือนค่ะทำให้ต้องระมัดระวังตัวเองเป็นพิเศษเลย ซึ่งพุฒจุ๋ยนะคะใช้เวลากว่า สาม ปีกว่าจะมีลูกสมใจ เพราะนักแสดงสาวมีภาวะมีบุตรยากค่ะ ก็ต้องมีการปรึกษาแพทย์ และใช้วิธีเก็บไข่แม้ยังไม่คลอดแต่ว่าที่คุณแม่บอกแล้วนะคะว่าหัวอกคนเป็นแม่ลำบากแค่ไหนตอนนี้เข้าใจจริงๆค่ะ
รู้เลยอะว่าแม่ลำบากแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะว่า ว่าเขาต้องเสียสละอะไรบ้าง การเปลี่ยนแปลงของร่างกายเอยอารมณ์เอยการต้องระวังการกินการอะไรเงี้ยคือเราจะมาตามใจปากเหมือนเดิมไม่ได้แล้วอะค่ะแต่แม่จุ๋ยอะท้องสามคนอะไม่แพ้เลย แม่แบบมีบุญมากอะไรเงี้ยแต่คือเรามีอาการแพ้มันก็จะเพิ่มความยากลำบากความเป็นแม่ขึ้นไปอีกอะค่ะแต่ว่าจุ๋ยก็เชื่อว่าแม่ๆหลายๆคนผ่านมาได้จุ๋ยต้องผ่านมันไปได้ไม่ได้มาในวิธีของธรรมชาติใช่ไหมคะมันจะต้องมีการเหมือนต้องตรวจต้องตามอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังมากกว่าคนอื่น แล้วก็การจะเดินจะเหินจะนั่งรถไปไหนไกลๆอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องมีการระวังมากๆเพราะว่ามันจะเสี่ยงมากกว่าการติดธรรมชาติ
สำหรับตอนนี้เนี่ยคุณจุ๋ยเองบอกว่ามีอาการแพ้ท้องหนักเหมือนกัน นอนไม่หลับคลื่นไส้ อาหารที่เคยกินได้ก็ต้องเลี่ยงนะคะ จากที่เคยเข้าครัวเอง ตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนหน้าที่ให้คุณสามีช่วยปรับเมนูให้ แต่ทั้งคู่บอกว่าก็ทำการบ้านเรื่องนี้อย่างดีค่ะ ได้เพื่อนๆพี่ๆคุณพ่อคุณแม่ในวงการให้คำปรึกษาค่ะ